คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับจ้องป๋าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอนPGนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Wild Coaster นะครับวัยรุ่นอ่ะโอเคนะครับ ไปดูกันเลย ก็รู้เรื่องนะครับ วันนี้ผมก็พาทุนมา 1,000 นะครับ ก็จะมาขอไลฟ์ bet แบบสวยๆไปก่อนนะครับ แล้วก็ซื้อฟีเจอร์นะครับผมวัยรุ่น นะครับก่อนอื่นนะใครที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม มาขอไป bet 30เลยแล้วกัน ก็ขออุ่นเครื่องไปก่อนนะครับ10รอบนะครับ แบบเบาๆนะครับ ผมวัยรุ่น จัดไปครับ ถือว่าไหลสวยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ขอคนละไลค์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 นะครับนะ โอ้โห ไม้แรกเหมือนจะโดนเลยวะเนี่ย โอ้โห เราก็ลืมไปว่าเราไม่ได้ซื้อฟีเจอร์นี่หว่า ความเคยชินนะครับวัยรุ่นนะ ความเคยชินนะครับ นึกว่าซื้อฟีเจอร์อยู่นะเนี่ย เกินไปบักปอบ <laughs> แต่มันไม่มาเราก็ต้องซื้อนะครับผมวัยรุ่นนะ เอาเรื่องไง ขออีก30รอบมาเดี๋ยวจะซื้อให้ดูเลยนะครับ มีลุ้นหรือเปล่านะครับ โอ้โห เกือบมาไปแล้วนะครับผม เกือบได้ฟันฟรีนะฮะ <laughs> เอาแล้วไง โอเคนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ ตรงนี้วัยรุ่นนะ โอ้โห เกินไปวะนะ อ่ะโอเคนะครับถือว่ามาแบบสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับผม นี่เป็นไงเต็มคาราเบลนะครับ เต็มคาราเบลเป็นไง โอเคนะครับอะไรต่อวะเนี่ยโอ้ยเกินไปวะนะ อ่ะผมขอซื้อดีกว่ามั้งดูทรงแล้วเนี่ย <laughs> เพราะว่าใจก็อยากจะซื้อเบส10นะครับก็750เนาะ กลัวมันจะโดนไม่ถึงนี่แหละดูทรงแล้ว อ่ะโอเค โอ้โหเกินไปนะครับผม อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเหลือ750นะครับผมก็จะกดหยุดไว้เลยนะ โอ้โหดูไว เพื่ออะไร เฮ้ย โอ้โหเลย750นะครับผมวัยรุ่น เอาเรียบร้อยนะครับจังหวะนี้ โอเคสวย โอ้โหดู มันเกินไป บางทีก็เกินไปนะครับผมวัยรุ่นโอ้โหหัวจะปวด คอมโบไม่ค่อยมีนะ หรือว่าเรามาผิดที่ผิดเวลานะครับก็ไม่รู้สินะ ก็อย่าลืมนะครับใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับก็ขอคนละ1ไลค์นะครับผม เอาเรื่องนะครับจังหวะนี้เอาเรื่อง อ่ะโอเค โอ้โห อ่ะลองกดเร่งเครื่องบ้างนะครับ นี่แบบไวนะครับผมวัยรุ่นแบบไวเป็นไง สวย ได้อะไรวะเนี่ย โอ้โห แล้วดูไปอยู่ข้างหลังโอ้โห อย่างสุด ขอสวยๆหน่อยเถอะบักปอบ โอ้โหผมว่าไม่น่าจะรอดนะดูทรงเอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ <coughs> ผมต้องการแค่750นะ750นะครับเพราะว่าผมจะเอาไปซื้อฟีเจอร์นะ โอ้โห จะรอดหรือเปล่านะครับผมวัยรุ่น ว้าวรัวๆนะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะครับก็ไม่รอดนะครับสำหรับคนนี้ก็โอ้โหโอเคก่อนตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผมจุกรู้หวานเจี๊ยบ